คลิปนี้จะมาขอพูดถึงแอปหาคู่ในบ้านเราครับว่าทำไมมันถึงไม่ประสบความสำเร็จนะครับคลิปนี้อาจจะนานนิดนึงแต่ว่าอยากให้ตั้งใจฟังจนจบนะครับเผื่อว่า จะได้รับประโยชน์ความรู้ไม่มากก็น้อยเนาะนะครับก็ ผมเนี่ยทำงานในวงการหาคู่มาสักพักแล้วนะครับผมก็มีความรู้ แล้วก็มีคนรู้จักอยู่ในวงการเดียวกันนะครับจัดอีเวนต์นะครับเป็น content creator ช่องนู้นนี่นั่นด้วย ผมเล่นแอปหาคู่มาเนี่ยหลากหลายแอปมากนะครับไม่ว่าจะเป็นแอป สีไหนก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ match กับคนมาเยอะมาก บางคนเนี่ยผมก็ ตั้งใจคุย แบบหนึ่งคนหนึ่งก็ตั้งใจคุยแบบหนึ่งเพื่อให้ผลลัพธ์เนี่ยมันออกมาอีกแบบหนึ่งนะครับ ผมเนี่ยได้ข้อสรุปมาว่าที่บ้านเราเนี่ยแอปหาคู่มันไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยเพราะว่า คนเราเนี่ยฮะทั้งผู้ชายและผู้หญิงเนี่ยมีอคติ มี การมองด้านลบ มากเกินไปนะครับ เมื่อคุณมีอคติกับแอปหาคู่เนี่ย คุณยังไม่ทันเล่นคุณก็คิดลบกับคนที่คุณคุยแล้วถูกไหมครับ ด้วยข่าวอะไรต่างๆที่มันออกมาว่ามีมิจฉาชีพมีสแกมเมอร์มีนู่นนี่นั่นมันยิ่งทำให้เรากลัว ถูกไหมครับแต่ว่าผมอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยมองกลับกันว่า ไอ้ข่าวที่เราดูเนี่ยฮะไม่ว่าจะเป็นข่าวที่มันไม่ดีหลอกลวงเงินนะครับหลอกให้รักหรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งส่วนน้อยครับ คุณต้องอย่าลืมว่าโลกแห่งความจริงเนี่ยมันมีจำนวนประชากรอีกเยอะเป็นแสนเป็นล้านคน ที่เขาไม่ใช่สแกมเมอร์ที่เขาเป็นคนปกติเหมือนคุณกับผม ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยจำนวนคนที่ดีเนี่ยจริงๆมันมีเยอะกว่านะแต่เราเนี่ยมัวไปโฟกัสกับพวกที่มันไม่ดี จนทำให้เราเนี่ย อคติ นะมองภาพลบกับแอปหาคู่ เมื่อเราคิดไม่ดีกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเนี่ย มนุษย์เราเนี่ยมันจะมองหาแต่สิ่งนั้นๆ กับคนในกลุ่มนั้น ยกตัวอย่างเช่นเวลาคุณเล่นแอปหาคู่เวลาคุณปัดใครก็แล้วแต่เนี่ย คุณจะไม่ได้ตั้งใจปัด คุณจะปัดมั่ว เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะคนส่วนมากที่ไม่ตั้งใจเล่นแอปหาคู่เพราะเขาคิดว่า ในแอปหาคู่เนี่ยมันไม่มีรักจริงหรอก ไม่มีคนจริงจังหรอกไม่มีรักแท้หรอก ถูกไหมครับ ทำไมคุณถึงคิดแบบนี้ตั้งแต่แรกครับในเมื่อคุณยังไม่เคยเจอเลยการที่คุณไม่เจอรักแท้ไม่เจอคนดีๆไม่ได้แปลว่ามันไม่มีนะครับ ถูกไหมครับการที่คุณยังไม่เจอไม่ได้แปลว่ามันไม่มีนะฮะ คุณอาจจะต้องใช้เวลาครับอาจต้องใช้ความพยายามนะครับ ทุกๆความสำเร็จเนี่ยมันมีความพยายามครับแต่ว่าทุกๆความพยายามเนี่ยมันอาจจะไม่สำเร็จก็ได้มันต้องรอต้องใจเย็นครับถ้าทุกคนเนี่ยเจอเนื้อคู่กันง่ายๆเนี่ยป่านนี้พวกเราคงมีแฟน มี สามีภรรยาแต่งงานมีลูกมีครอบครัวกันหมดแล้วถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยอย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเพื่อนเราจะมีแฟนแล้วมีผัวมีเมียแล้วแต่งงานมีลูกมีครอบครัวแล้วเราก็ไม่ต้องไปเปรียบเทียบครับ เพราะว่าชีวิตแต่ละคนมันมีไทม์ไลน์ไม่เหมือนกันเราอยู่บนลู่วิ่งคนละลู่กันความเร็วแตกต่างกัน ถูกไหมครับเรื่องความรักก็เหมือนกันนะครับนะอย่าคิดว่าเราจะต้องมีแฟนไปอวดคนอื่น นะครับอย่าคิดว่าต้องมีแฟนเพื่อจะไปเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วเราไม่อาย แฟนเราต้องโปรไฟล์ดีต้องดีกว่าคนเก่าต้องอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งมันไม่ใช่ครับ เพราะว่าคนเราเนี่ย ต่อให้คุณหน้าที่การงานดียังไงเรียนจบสูงยังไง รูปร่างหน้าตาดียังไงบางทีเนื้อคู่ของคุณอาจจะเป็นคนธรรมดาก็ได้ อาจจะเป็นพนักงานโรงงานธรรมดาก็ได้นะครับอาจจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าในตลาดธรรมดาทั่วไปก็ได้เราไม่มีวันรู้ครับ เราไม่มีวันรู้จนกว่าเราจะเปิดใจรับ ความดีๆสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ถูกไหมฮะดังนั้นเนี่ยผมอยากจะให้ทุกท่านที่เล่นแอปหาคู่อยู่นะครับ ต้องปรับทัศนคติตัวเองก่อนนะครับมองโลกในแง่ดีบ้างนะครับอย่าเอาข่าวที่มันดู น่ากลัว มาเป็นหลักมาเป็นกำแพงมาเป็นปมนะครับ เลิกคุยกับคนเก่าเริ่มต้นใหม่ก็คือเริ่มต้นใหม่อย่าเอาอดีตที่ไม่ดี มาเป็นกำแพงแล้วทำให้คนใหม่เนี่ยเขาต้องลำบากปีนกำแพงมาหาคุณ เพราะเขายังไม่ได้ทำอะไรผิด นะครับโดยเฉพาะส่วนมากผู้หญิงเนี่ยจะชอบเป็นแบบนี้คือชอบเอาผู้ชายในอดีตเนี่ยมาปนกับผู้ชายในปัจจุบัน คุณจะไม่มีผู้ชายในอนาคตนะครับ นะฮะผู้ชายเนี่ย ผมก็ไม่ได้บอกว่าผู้ชายมันดีผมรู้ครับ ผู้ชายมันก็แย่มันก็เลวมันก็เจ้าชู้เหมือนที่ผู้หญิงพูดนั่นแหละ แต่อย่าลืมนะครับว่าผู้หญิงก็เจ้าชู้ไม่แพ้กันแต่คุณแค่ทำตัวเป็นเหยื่อ นะครับทุกคนก็มีคนสิทธิ์เลือกหมดครับทุกคนก็มีโอกาสจะได้เจอคนดีๆทุกคนอยากเจอคนดีๆครับไม่มีใครอยากเจอคนไม่ดีหรอกถูกไหมครับ แต่ถ้าเรามัวแต่ขอให้เจอคนดีๆแต่ตัวเราเองยังไม่มีอะไรดีเลยอะ แล้วคนดีๆเหล่านั้นน่ะเขาจะอยากมาหาคุณไหมครับเขาจะอยากคบกับคุณไหมครับหรือต่อให้คุณได้คบกับเขาเนี่ยเขาก็อยู่กับคุณไม่นานครับ เพราะว่าเขาเมื่อคบกับคุณแล้วเนี่ยเขารู้ดีว่าคุณไม่มีอะไรให้น่าค้นหาให้น่าปรารถนาเลยนอกจากเรื่องรูปร่างหน้าตา ถูกไหมครับ ทุกคนที่ฟังผมอยู่ตอนนี้ผมอยากให้ทุกคนถามตัวเองครับว่า นอกจากเรื่องรูปร่างหน้าตาแล้วอะเรามีอะไรบ้างที่มีเสน่ห์ที่ทำให้คนคนนั้นเนี่ยเขาอยากอยู่กับเราไปนานๆขอสัก3ข้อ นิสัยอะไรบ้างหรือว่าคุณสมบัติอะไรบ้างเรามีดีอะไรบ้างทำไมเนื้อคู่ของเราถึงต้องเลือกเรา ถูกไหมครับ เพราะคนเราเนี่ยชอบ มองแต่ในมุมของตัวเอง ว่าฉันจะต้องได้คนดีๆ ฉันจะต้องมีเจอคนที่ดีกว่านี้นู่นนี่นั่น แต่คุณลองมองกลับกันสิครับว่าลองมองจากมุมคนอื่นบ้างสิว่า แล้วทำไมคนอื่นเขาถึงต้องเลือกเราอะฮะเรามีดีอะไรทำไมเขาถึงต้องมาเลือกเราอะ สมมุติว่าเป็นผู้ชายคนนั้นเป็นผู้ชายแล้วเราเป็นผู้หญิงอะผู้หญิงมีอีกตั้งเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นคนทำไมผู้ชายคนนั้นถึงต้องมาเลือกเราครับ เช่นเดียวกันผู้ชายครับ เรามีดีอะไรครับทำไมผู้หญิงคนนั้นต้องเชื่อต้องมารักเราหลงเรา ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยมันเป็น basic fundamental ที่ทุกๆ คนต้องเข้าใจก่อนว่าโลกแห่งความจริงของความรักเนี่ย มันคือธุรกิจ มันคือการแข่งขันนะครับ คุณอย่าคิดว่าความรักมันเป็นอะไรที่มันจะเหมือนประถมมัธยม ที่แค่น่ารักนิสัยดี ก็ชอบกันแล้วนะครับ คนเราเป็นผู้ใหญ่แล้วโตแล้ววัยทำงานแล้วเนี่ยมันมีเรื่องราวอะไรมากกว่านั้น ถูกไหมครับ เรื่องหน้าที่การงาน เรื่องเงินทอง ฐานะ เรื่องการศึกษานะเรื่องครอบครัวของเขาของเรานะครับ เรื่องอนาคต นะฮะเรื่องชื่อเสียง เรื่อง connection เรื่องอะไรก็แล้วแต่มันมีปัจจัยเยอะมากที่ส่งผลต่อความรัก ในวัยทำงาน ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยผมอยากจะให้ใครที่ฟังอยู่ตอนนี้ถ้าชอบคลิปนี้รู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์มีสาระนะครับ อยากจะให้แชร์ไปให้ เพื่อนๆทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงหรือ LGBT ได้เข้ามาฟังนะครับ แล้วใครมี ความคิดเห็นอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ ไว้ด้านล่างได้เลย เดี๋ยวผมจะเอาคอมเมนต์ของท่านเนี่ยมาทำเป็นคอนเทนต์ตอบคำถามในคลิปถัดๆไปนะครับสำหรับวันนี้ผมโค้ชเบสท์ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะขอบคุณมากๆเลย สวัสดีครับ